เคยไปแข่งรายการไหนมาบ้างลูก
ไม่เคยแข่งค่ะ
ฮะ
แต่ไปคัดทีมชาติแล้วติดเลย
โอ้โห
เฮ้ย ไม่เคยแข่งเลย แล้ว เขาตัดสินยังไงให้ติดทีมชาติอ่ะมันมีหลักเกณฑ์อะไรฮะ
ความเร็วไหมลูก
ก็ตอนแรกเขาจะแข่งเป็นทีมเป็นทีมก่อน
ครับ
ค่ะ ทีนี้เขาก็จะมา คัดเป็นรายบุคคลคือวิ่ง 12 นาทีให้ได้รอบมากที่สุดสนาม 400 เมตร แล้วก็มียกบาร์ มีพายเรือเดี่ยว 200 เมตรค่ะ
โอ้โห
อืมอืม
เคยมีช่วงที่ท้อๆบ้างไหมลูก
มีค่ะ แต่มันก็ต้องไปต่อ
ทำไมอ่ะ
พ่อแม่ค่ะ
ไปตอบ เพื่ออะไรลูก
อยากให้พ่อแม่สบาย
อ๋อ อันนี้ติดทีมชาติแล้ว มันจะสบายขึ้นไหม
ก็ไม่เชิงว่าสบายก็ต้องซ้อมหนักกว่าเดิม
ซ้อมหนักกว่าเดิมด้วย อ่า
เหมือนความรู้สึกมันจะตื้นตันขึ้นมาไม่ครูถามได้ไหมลูกมันคือความรู้สึกอะไรตอนนี้
ความรู้สึกเดียวคืออยากให้ทีมไปรอดแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ อยากให้พ่อแม่สบาย
นี่คือเป้าสูงสุดเลย พ่อแม่เคยพูด ให้เราฟังให้กำลังใจในการทำสิ่งนี้ บ้างไหมลูก
ก็บอกว่าสู้ๆนะ ถ้าไม่ติดก็ไม่เป็นไร อย่าไปหวังอะไรเยอะ ถ้าไม่ได้มามันจะเสียใจ
อืม
คือทางพ่อแม่ก็ไม่ได้กดดันอะไรเราแต่มันเป็นที่ตัวเราเองที่อยากเห็นท่านสบาย